สวัสดีจ้า และนี่ก็คือสภาพบ้านที่กำลังเรโนเวทอยู่นะคะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะ อันนี้เป็นสภาพบ้านเราเองจ้า อันนี้คือสภาพด้านกำแพงด้านเขาเรียกว่าอะไร ด้านห้องนอนพอดี ก็คือ เอ่อ เขาเริ่มทำงานกันตอนแปดโมงค่ะ แต่แปดโมงก็ยังนอนอยู่เลยจ้ะ เพิ่งจะตื่นตอนสิบเอ็ดโมงก็ต้องข่มตาหลับขับตานอนไปสภาพแบบนี้จ้ะ ปุ้ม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 กำลังจะออกไปทำงานค่ะ บริเวณนี้ที่เคยจอดรถได้ก็จอดไม่ได้อีกแล้วจ้า เป็นเขตก่อสร้างไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการเรโนเวทในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ฝั่งเพื่อนบ้านนี่เขาเปลี่ยนหลังคาไปเรียบร้อยแล้ว ดีๆต้องเอารถไปจอดที่อื่น เดี๋ยวไปดูกันว่ารถจอดอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ และนี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้นอนดีจ้า คือช่วงกลางคืนช่วงกลางคืนก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว เช้ามาก็ดังตั้งแต่แปดโมงเลยจ้าอันนี้จะเห็นว่าหลังคาบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยโล่งไปแล้วจ้ะ คิดว่าเขาน่าจะไล่มาทางเนี้ย แล้วค่อยมาถึงบ้านเรา วิ อันนี้คืออะไรอ่ะ Hvordan var det før บอบะ พื้นที่สนามหญ้าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เขาเอามีแผ่นเหล็กเนี้ยมาวางไว้ มันก็เลยตายเรียบหมดเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่างานเปลี่ยนหลังคาเนี่ยเขาทำไปถึงไหนแล้ว แต่เมื่อเช้าเหมือนจะได้ยินว่าเขาเก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือสภาพของเพื่อนบ้านที่เขายังไม่เก็บ เขาเรียกอะไรอะ นั่งร้างใช่ไหม แต่อันนี้ของเราเขาเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูรอบบ้านกัน นี่คือสภาพ ให้เห็นจากมุมนี้ นี่ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกัน เพื่อนบ้านยังไม่เก็บ อันนี้เป็นห้องเก็บของที่อยู่บริเวณนอกบ้าน อันนี้ก็จะต้องมีการโบก ผนังอะไรพวกนี้ด้วยมั้ง คิดว่าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างอะ ของเดิมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรั้ว กั้น สุนัข ที่คนเช่าคนเดิมเขาทำไว้ นี่จ้าบริเวณหลังบ้าน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยบริเวณเนี้ยมันจะมีเขาเรียกรั้วแบบนี้อยู่ ซึ่งในขณะที่เขาต้องทำนั่งร้านเนี่ยเขาก็เลยต้องเอารั้วบริเวณนี้ออกเพื่อให้มันเชื่อมต่อระหว่างบ้านเราแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านได้ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของในสวนจ้า ก็เป็นบ้านเช่าเล็กๆอะค่ะ ไม่ได้ใหญ่อะไร แต่ว่าเราก็มีพื้นที่ด้านหลังบ้าน ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นช่วงที่เดนมาร์กมีหน้าร้อนอะนะ เราก็จะนอนอาบแดดบริเวณนี้ก็ ก็ถือว่า เพียงพอนะ อืม ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป อยู่กันแค่สองคนอะ สวัสดีค่ะ วันนี้ถือโอกาสทำคลิปการย้ายบ้าน เพราะว่าบ้านที่เราเช่าอยู่เนี่ย เขากำลังจะ เรโนเวทภายใน ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ แล้วก็เปลี่ยนประตูหน้าต่างอะไรพวกเนี้ย อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเราเอาพวกมูลี่ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อันนี้คือจุดที่เขาจะต้อง เปลี่ยนหน้าต่างทั้งหมดเลย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ควรจะเปลี่ยน เพราะว่ายิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหม แล้วภายในบ้านเนี่ยเราก็จะเปิดเครื่องทำความร้อน เพราะฉะนั้นอุณหภูมิภายในกับภายนอกเขาก็จะต่างกัน แล้วมันก็จะทำให้เกิดหยดน้ำอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นง่ายๆบริเวณขอบประตูที่มันเก่าแล้วเนี่ยนะ เห็นไหม บริเวณด้านนอกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง หลังคาอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ภายใน อันนี้ก็คือสภาพที่เราเตรียมของกำลังจะย้ายนะคะ ส่วนบริเวณนี้เราจะต้องจัดพื้นที่ไว้ให้กับ คนงานให้เขามีทางเดินเข้าถึงหน้าต่าง ทั้งสองด้านนี้ แล้วก็รวมถึง ประตูตรงนี้ด้วยที่เขาจะต้องเปลี่ยนให้เรา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ว่าเก็บไปถึงไหนแล้ว บริเวณน่ะเขาเรียกอะไรอะตู้เสื้อผ้าตรงนี้เราก็เก็บไว้เนาะเราก็ตอนนี้พยายามที่จะเคลียร์ของเขาไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า ส่วนบริเวณเนี้ยเขาจะเปลี่ยนประตู ให้เราแล้วก็ เปลี่ยนหน้าต่างมุมนู้นแผนที่เขาทำไว้อะค่ะคือบริเวณนี้เราจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้เขาเดินได้สะดวก ซึ่งอันนี้เราก็กำลังเก็บ รูปภาพที่แขวนอยู่ตรงบริเวณผนังให้เรียบร้อยเนอะเพราะว่า ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีการเรโนเวทกันครั้งใหญ่เลยก็คือเปลี่ยนทั้ง กระเบื้องแล้วก็ เปลี่ยนทั้งกระเบื้อง เปลี่ยนทั้ง พื้นกระเบื้องกำแพงกระเบื้อง แล้วก็ ในบริเวณนี้เขาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะ ก็ อันนี้เป็นภาพ before นะให้ดูก่อน นี้เป็นบริเวณที่เขาเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปบ้านที่เราจะย้ายไปก่อน เพราะว่าก่อนที่จะมืดเดี๋ยวจะไม่มีแสงเก็บภาพด้านในมาให้ดูเนาะ จากบ้านเรานะคะขับขึ้นมา ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ก็คือขับขึ้นมาทางเข้าหมู่บ้านนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เป็นสโมสรใช่ไหมด้านขวามือ อันนี้ก็เป็นทางออกหมู่บ้าน ซึ่งบ้านที่เราจะย้ายไปพักชั่วคราวเป็นระยะเวลาประมาณน่าจะ เอ่อเกือบสามเดือนเนาะ เพราะว่าช่วงครึ่งครึ่งเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะต้องย้ายกลับมาแหละ และนี่ก็คือ เลี้ยวขวาทางนี้จ้า และนี่ก็คือบ้านหลังที่เราจะย้ายมาพักชั่วคราวค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย อันนี้เราก็ขนถุงเล็กๆอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยเพราะว่าติดีรอให้ คนงานเขาเลิกงานก่อน เขาไม่งั้น นี่อู้สวยจังเลย ทาดาม นี่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้าครัว แหมน่าเสียดายไม่มีเครื่องล้างจานให้อ่ะ โอ้แต่ครัวสวยมากบอกเลย โอ้สวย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  อันนี้เป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็ทำไว้สวยมาก เป็น built-in เนอะ เมื่อกี้เราลืมเปิดไฟเนอะอุ้ยสวยมากเลยเห็นไหมนี่ นี่จ้า สนุกละทีนี้ โชคดีที่ว่าลาพักร้อน อ่า วันจันทร์อังคาร อู้ดูเหมือนจะใหญ่เนอะอู้อันนี้เป็นห้องโถงนะคะ เปิดไฟก่อน เปิดไฟยังไง ไม่มีไฟ โอเค โอ้โซฟาใหญ่ โซฟาเหลือเฟือ มีที่นั่ง Baba der også det der hænger til fjernsyn, men vent lidt, du skal ikke komme nu. Og så lamper. เอ่อมีโคมไฟด้วย แล้วก็อันนี้มี เดี๋ยวเราไปดูบริเวณนี้กันจ้า อันนี้จริงๆเป็นอีกทางเข้าหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอเปิดดูนะ อ๋อ อันนี้เป็นหน้าต่างค่ะ โอ้เลิศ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  อันนี้เป็นหน้าต่างเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันต่อนะคะ เข้ามาในห้องนอนแล้ว โอ้ อันนี้มีตู้เสื้อผ้าเยอะเลยอะ จุใจมาก อืม อืม โอ้ ที่เก็บเสื้อผ้าเพียบเลย ดีเลย เราจะได้เอาออกจากกล่องนะ ส่วนนี้เป็นเตียงที่เขามีเตรียมไว้ให้ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะ โอ้ยมีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยอ่ะ เออเลิศเนาะ ไหนลองสิ โอ้ นิ่มจัง อืมฮึโอเคล่ะ มีโคมไฟให้ด้วยที่สำคัญ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ สวนด้านนอก ลองเปิดดูไหม โอเคจ้า สวน โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำต่อกันเลย ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ อันนี้ คือก็แล้วแต่บ้านนะคะ ถ้าเกิดใครเขาต้องการที่จะทำเตรียมไว้สำหรับ เอ่อ วางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าด้านบน ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกหลังแหละ แต่ว่าถ้าใครเลือกที่จะติดตั้งท่ออะไรพวกนี้เขาก็จะทำให้ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าโครน ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วน shower อืม ดูดี แล้วก็อันนี้ แล้วก็ชักโครกตรงนี้มีหน้าต่างด้วย อืม ส่วนด้านนี้เป็น นี่ มีที่แขวนเล็กน้อย โอเค และนี่ก็คือบ้านที่เราจะอยู่กันเป็นระยะเวลาเกือบเกือบสามเดือนนะคะ ให้ดีๆเข้ามาดูว่าเราจะสามารถติดตั้งสายชำระได้หรือเปล่า อันนี้ให้ดูว่าลิ้นชักที่เขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะต้องสอดคล้องกับด้านล่างเนาะที่เป็นแบบนี้ เป็น soft close นะจ๊ะ ไม่ธรรมดา นี่ โอเค เนื่องจากบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นแบบที่เขาทุบผนังประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าอีกอีกบานหนึ่ง ซึ่งหลังนี้เขาน่าจะเลือกให้ทุบทิ้งไปเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าประตูทางเข้าที่เหลืออยู่บานเดียวเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงบริเวณห้องครัว ซึ่งก็จะเป็นประตูบานนี้จ้า กลายเป็นว่าก็เดินเข้าครัวมาเลย เข้าบ้านปุ๊บก็เข้าครัวเลยจ้า แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรตู้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า อะไรพวกเนี้ยไอ้ไม่ใช่ตู้เกี่ยวกับน้ำหรือเปล่า ส่วนนี้เป็นตู้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า นี่ อันนี้เขาก็มีทำที่แขวนแจ็คกงแจ็คเก็ตเอาไว้ให้เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็สำหรับเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าอะไรอย่างนี้ คือมันก็จะดูแปลกๆนะ คือเดินเข้าบ้านมาปุ๊บ เดินเข้าบ้านมาปุ๊บ ก็จะมาเจอเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า แล้วก็เดินเข้าครัวมาเลย แต่ว่าก็ก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูว่าในลิ้นชักเขามีอะไรให้บ้างนะคะ เออเลิศ อันนี้มีให้พร้อมเลยจ้ะ เราไม่ต้องหอบมาเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบฟังก์ชันที่เรา อ๋อเขาดึงแบบนี้จ้ะ โอ้ นี่อย่างนี้ โอ้เลิศ ดูข้างใน ฟังก์ชันการใช้งานเราก็จะหมุนได้แบบนี้เนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลย โอ้ยเต็มเลยจ้า โอเค สนุกแล้วทีนี้ ย้ายกันมันเลย แต่ก็ต้องระวังเนอะอย่าขนกลับ อย่าขนมาเยอะมาก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาย้ายกลับเนี่ยงานหนักเลยจ้า นี่ก็เป็นลิ้นชักธรรมดา อืม เป็น soft close ด้วย แต่หลังที่เราเช่าอยู่ไม่ใช่แบบนี้นะ เราต้องเสียเงินเพิ่มถึงจะได้แบบนี้ โอ้ เต็มเลย อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี โอ้เลิศ ชอบชอบชอบ ปุ้มมาดูตรงนี้กันโอ้อันนี้ก็เป็นพวก แยกขยะเนาะ ส่วนอันนี้เป็น ล้างมือค่ะคุณขา เครื่องซักผ้าไม่มีเอ้ยไม่ใช่เครื่องล้างจานไม่มีนะคะก็ต้องล้างมือค่ะ ก็จะประมาณนี้ ทารามเนี่ยบาบา ชิทาลัก อันนี้ก็เป็นช่องสำหรับใส่เครื่อง ล้างจานจ้า มาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นแบบยกขึ้น เออด้านมันก็แบบเปิดอันนี้มีถาด ใส่ เตาอบให้ด้วยใช้ในเตาอบก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ ก็เป็นตู้แบบนี้นะคะธรรมดา อันนี้เราสามารถ เก็บพวกเครื่องปรุงได้ เออแต่ก็ดีนะทำเป็นแบบตู้แบบเนี้ย มีสามชั้นแล้วก็อันนี้ ฮะ
Yeah, so this.
โอ้ยทำไมมันสกปรกอย่างนี้ คนที่เขาย้ายมาอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ทำความสะอาดแล้วกลิ่นเหม็นมากตาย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 ทำงานต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ เอามาดูข้างล่าง ข้างล่างยังโอเคจ้า อ้าอันนี้สกปรก อี แต่เอาจริงความเห็นส่วนตัวก็คือคิดว่าการที่โต๊ะกินข้าวมาอยู่หน้าห้องน้ำมันไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อคือบ้านมันก็ไม่ได้หลังใหญ่มากจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีแขกมาบ้านแล้วเขานั่งกินข้าวอยู่ตรงเนี้ย กับเรานอนอยู่ในนี้ มันก็จะส่งเสียงรบกวนกันซึ่งถ้าปกติแล้วบ้านเรา ที่บ้านเราเนี่ยก็โต๊ะกินข้าวจะอยู่ตรงนี้ ส่วนทีวีเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดที่สังสรรค์ ส่งเสียงดังได้ โดยที่ก็อาจจะรบกวนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะอืมก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะงั้นเดี๋ยวเรารีบกลับไปขนของกลับมาก่อนดีกว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวลาขอดูเวลาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาอีกสิบห้านาทีสามโมงเย็น ก็ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานของเอ่อคนงานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มการขนของแล้วค่ะ สิทธิให้ดูกล่องอินเทอร์เน็ตว่าทำยังไง ยังไงอ๋อทางนี้ คิดว่า ตอนนี้เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูความเร็วกันว่ามันอยู่ที่ประมาณ โอ้แรงใช้ได้ โอเค ถือว่าโอเคนะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน ขอแวะไปดูสวนแป๊บนึง นี่จ้าสวนหลังบ้านเมื่อกี้ที่มันเชื่อมต่อกับห้องนอนตรงนู้นเนาะฝนตกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันฝนตกกันค่ะ โชคดีที่ว่าตอนที่เราเลือกบ้านพักสำรองเนี่ย แจ้งไว้ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเรา เราขอเลือกแบบเป็นเป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่งเพื่อนบ้านเราอะ ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาได้เป็นแบบเนี้ย ว่าโชคดีมากเลยที่เราแจ้งเขาไป เพราะว่าเขาก็ให้เราระบุ รายละเอียดที่แบบว่าว่าเรามีข้อจำกัดอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลือกบ้านแบบชั้นเดียวให้เรา